โครงการนี้เป็นโครงการที่สำคัญที่จะสามารถที่จะเอามหาวิทยาลัยเนี่ยไปช่วยกันแก้ปัญหาของชุมชนจริงๆนะครับแล้วก็เสริมสร้างศักยภาพของชุมชนต่างๆนะครับอย่างที่เราสมัยก่อนชอบบอกว่าเวลามหาวิทยาลัยทำงานวิจัยเสร็จเนี่ยก็เป็นงานขึ้นหิ้งนะครับแต่ตอนนี้ก็ด้วยนโยบายของท่านรัฐมนตรีกระทรวงอวนะครับอยากจะเอาความรู้เนี่ยนะครับเพื่อไปใช้ในการพัฒนาชุมชนนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็ชุมชนเนี่ยก็มีปัญหาเยอะนะครับแต่มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นแหล่งที่รวบรวมองค์ความรู้นะครับอย่างครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการปิดแกประหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชนนะครับจะได้มีโอกาสที่มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะซึ่งนี้ได้เราก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับเพราะว่าจริงๆเรามีความตั้งใจอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเรามีโครงการที่จะพยายามจะให้อาจารย์เราเนี่ยเอาองค์ความรู้ไปนะครับแล้วก็เอาโจทย์ปัญหาที่เกิดจากชุมชนจริงๆนะครับแล้วไปแก้ปัญหาซึ่งคอนเซ็ปต์ของเราเนี่ยก็คงจะมีองค์ความรู้สมัยใหม่เนี่ยประมาณสัก4อัน อันแรกก็คืออาจารย์เราก็คงจะทำเรื่องของ Data Analytics นะครับซึ่งทางอวเนี่ยก็มีนโยบายอย่างนี้อยู่แล้วนะครับพยายามที่จะรวบรวมให้เป็น Big Data นะครับเราต้องรวบรวมข้อมูลปัญหาของชุมชนนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ข้อมูลนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องทำเรื่องของไอ้ตัว strategic foresight นะครับเรื่องของการคาดการณ์ในอนาคตว่าปัญหาของชุมชนเนี่ยในอนาคตเนี่ยเทรนด์ต่างๆเป็นยังไงสุดท้ายเราก็เอาเรื่องของไอ้ตัว design thinking นะครับมาหาแนวทางในการแก้ปัญหาของชุมชนในเรื่องต่างๆนะครับ โดยเราหวังว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะเกิดเป็นนวัตกรรมที่สามารถใช้ในการแก้ปัญหาของชุมชนได้นะครับ
อันนี้เป็นเป้าหมายที่ท่านผู้บริหารกระทรวงทั้งสองท่านเลยครับรัฐมนตรีท่านเดิมแล้วก็ท่านรัฐมนตรีท่านปัจจุบันเนี่ยก็สืบเนื่องกันมาเนี่ยก็คือเรื่องของการวางบทบาทให้มหาวิทยาลัยเนี่ยขยายบทบาทตัวเองจากเดิมเนี่ยไปสู่การเป็นหน่วยงานกลางหรือว่าเป็น System Integrator ระดับพื้นที่ที่ช่วยขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่โดยเฉพาะระดับตำบลนะครับให้มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็น focal point หรือเป็นจุดศูนย์กลางที่จะบูรณาการการทำงานเพื่อการพัฒนาพื้นที่ระดับตำบลเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับร่วมกับหน่วยงานต่างๆทั้งที่เป็นหน่วยงานราชการระดับท้องถิ่นระดับภูมิภาคต่างๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นระยะยาวเหมือนกันก็คือเรื่องของการสร้างจิตสำนึกการปลูกฝังเยาวชนของเราที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยให้รักถิ่นฐานให้รักบ้านเกิดแล้วก็ให้มีแรงบันดาลใจที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองที่จะหาโอกาสทางเศรษฐกิจโอกาสในการพัฒนาในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็จะเป็นกลไกหรือเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่จะเป็นหน่วยที่เราเรียกว่าเป็น change agent ในระดับพื้นที่ระดับตำบลเนี่ยนะครับเพื่อให้การพัฒนาระดับตำบลเนี่ยมีความยั่งยืนแล้วก็มีความสามารถที่จะก้าวข้ามการเปลี่ยนแปลงในยุคหลังโควิดไปได้นะครับเราก็ต้องการอาศัยกำลังของคนรุ่นใหม่เหล่านี้แหละครับที่จะเป็น change agent ระดับพื้นที่โครงการนี้เลยมีเป้าหมายสำคัญตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติมากนะครับ แล้วก็สอดคล้องกับทั้งพันธกิจของเรา แล้วก็แนวทางการดำเนินของเราที่เราเองเนี่ยเราต้องการที่จะเอาความเป็นเลิศของเราทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นเลิศของคณาจารย์ที่เราเรียกว่าเป็น resource excellence นะครับหรือความเป็นเลิศทางด้านวิชาการของเรา academic excellence รวมถึงความเป็นเลิศในแง่ของการให้บริการต่างๆของเราด้วยเนี่ยเอาไปใช้ในการสร้างเป็น relevancy excellence ในการส่งมอบคุณค่าต่างๆ เหล่านี้ให้กับคนในพื้นที่นะครับเพื่อให้ทุนที่เรามีความเป็นเลิศของเราเนี่ยเกิดประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมในพื้นที่นะครับ พร้อมๆกันนั้นเองเนี่ยเมื่อเราเข้าไปใกล้ชิดกับพื้นที่เนี่ยก็จะทำให้เราเห็น ช่องว่างระหว่างภาควิชาการกับภาคปฏิบัติจริง แล้วเราก็สามารถเอาช่องว่างตรงนี้ครับมาปรับปรุงกระบวนการทำงานของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบหลักสูตร หรือการบริการวิชาการเนี่ยให้ตอบโจทย์แล้วก็เข้ากับเงื่อนไข และก็ความจำเป็นของพื้นที่ต่างๆ ได้เหมาะสมยิ่งขึ้นนะครับ
วันนี้นะคะเราได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสปอว ค่ะ เพื่อที่จะนำสิ่งของหรือว่าอุปกรณ์ที่จำเป็นในสถานการณ์โควิดในตอนนี้นะคะ ก็คือเจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัย แล้วก็เครื่องวัดอุณหภูมิค่ะ มาบริจาคให้กับโรงเรียนในตำบลของเรานะคะ
รู้สึกภูมิใจมากครับได้มาทำงานที่นี่เพราะว่าอยากจะพัฒนาบ้านเกิดของตัวเอง
ได้เรียนรู้ว่าจะเป็นการศึกษานะคะ ที่เราต้องเข้าอบรมแต่ละด้านก็คือสามารถนำมาใช้ในชีวิตจริง ใช้ในการทำงานได้ค่ะ
รู้สึกดี ส่วนตัวยังไม่เจอปัญหาที่มันหนักหนาถึงขนาดแก้ไม่ได้ครับ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่นที่จะช่วยชาวบ้านให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาช่วยเขาได้จริงๆไม่ใช่แค่สร้างขึ้นมาแล้วก็วูบหนึ่งก็เยี่ยมหายไป
ทุกคนก็ให้ความร่วมมือดีค่ะ ก็อยากให้พัฒนาให้ตรงจุดอะค่ะว่าให้ชาวบ้านได้มีรายได้มากขึ้น
ลุงเปียวยตา เดตาไม่จาผู้โยปะดู
ความหมายของเพลงนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับพระคุณของพ่อและแม่ที่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยก็จะให้แสงสว่างเหมือนดวงดาวแล้วก็ดวงจันทร์บุญคุณเนี่ยเปรียบไม่ได้ถึงแม้ดาวบนท้องฟ้าเนี่ยจะมากเพียงใดบุญคุณพ่อกับแม่ก็มากกว่านั้น เดิมเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบแล้วก็มีพรสวรรค์ในด้านนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการเล่นรำแล้วการร้องมีความคิดที่อยากจะเผยแพร่ แล้วก็คนที่จะมาสนับสนุนเราก็ยังมีน้อยครับแต่ถึงแม้จะจบไปในบุคคลที่เราได้เผยแพร่ไว้ใน 10-20 คนในกลุ่มนั้นเนี่ยเขาก็ยังจำแล้วก็อาจจะเป็นแค่เรื่องเล่าครั้งหนึ่งในชีวิตของเขา
ที่บ้าน